ร้อยยี่สิบนาทีจบลงแล้วครับต้องยิงจุดโทษตัดสินหาทีมขึ้นไทยลีกเป็นทีมสุดท้ายครับ
อื้อฮือครับ
พุทธไสโคเจริญครับนักเตะทีมชาติลาวครับ วิ่งมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ นับกันในดวลจุดโทษขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับนครปฐม
ครับก็นำไปก่อนครับ ถือว่ายิงได้นิ่งนะครับ นะครับ รอจังหวะจิรวัฒน์นี่โถมตัวไปทางด้านซ้ายครับพุทธสายก็ยิงไปตรงกลางครับอืม
โอ้โหตรงตรงกลางเลยครับ ก็ ไม่ทำให้เพื่อนร่วมทีมผิดหวังครับพุทธไสโคเจริญ ดวล กับผู้รักษาประตูของนครปฐมครับนพพล ดักลาสวิ่งมายิงลูกนี้เรียบร้อยครับ ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับในการยิงจุดโทษ
ก็ถือว่ายิงได้ดีครับ เบียดเสาซ้ายเข้าไปครับ
แม่เราเองดูก็ตื่นเต้นนะครับ ลุ้นกันไปกับทั้งสองทีมเลยครับโอ้โหก็ถือว่ามาถึงณตรงนี้ก็สมศักดิ์ศรีทั้งคู่เลยครับ ดูสีหน้าก็มุ่งมั่นดีครับ วิ่งมาแปะลูกนี้โอ้คนละทางเลยครับพุ่งไปผิดทางครับเรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งครับในการดวลจุดโทษนครปฐมนำครับ
โพสเสียบเสยเข้า มุมซ้ายบนนี่แหละครับ
อย่างที่โค้ชธงเขาบอกเอาไว้ครับ อย่าชิปอย่ายิงเหยาะแย่ครับให้ยิงไปเลยครับก็เป็นนักฟุตบอลหน้าตาดีคนหนึ่งเลยครับวัชรพลช่างกลึงหมอครับ ปิยวิทย์ครับ ปิยวิทย์ยิงลูกนี้เรียบร้อยเหมือนกันครับปิยวิทย์จันพุทธครับดูครับ หลงไปคนละทางเลยครับ นพพลละครพล แปรแบบเสียบมุมเลยครับปิยวิทย์ ตื่นเต้นจริงๆครับใครจะขึ้นไทยลีกครับมาลุ้นกันครับ ณัฐพลวรสุดครับของนครปฐม เอาครับณัฐพลวรสุดครับ ยิงลูกนี้โอ้โหปัดได้ด้วยครับแต่ปัดไม่ออกครับ เสียบมุมเลยครับ ไปถูกทางแล้วปัดได้ด้วยครับแต่ว่าแม่มันเข้ามุมพอดีครับแล้วน้ำหนักแรงครับ
ครับ
นี่เล่นเต็มหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเลยครับณัฐพลวรสุด วิ่งมาแปะลูกนี้โอ้ปัดได้เหมือนกันแต่ว่าเข้าประตูไปครับ
ปัดได้ปลายมือนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะฐานน้ำหนักของบอลได้อยู่นะครับอืม
อือหือ ไป ถึงไปทันนะครับแต่ว่าปัดไม่ออกครับ โอ้ย สามประตูต่อสามครับ เลสลี่ครับ ซอยเท้ามาแล้วครับ แล้วแปะลูกนี้ตรงกลางอ้าวโดนเซฟครับ โอ้ยิงไปตรงกลางครับติดขาของจีรวัตรครับ โอ้โหไม่เข้าครับนครปฐมแล้วเป็นกัปตันทีมตัวเก่งของพวกเขาเลยครับเลสลี่อาโบร นี่ครับ โอ้โหตัวนี้หลงไปแล้วนะครับแต่ว่ายังใช้ขาเซฟได้ครับสำหรับจีรวัตรวังทพันธ์ โอ้โหโอกาสทองของขอนแก่นแล้วครับ ณัฐพลทัพถนนครับวิ่งมาแปะลูกนี้เอาโดนเซฟเหมือนกันครับโอ้โห นพพลละครพลเดาทางถูกครับปัดได้ครับ โอ้เราก็ลุ้นกันไปด้วยครับแล้ว นี่ครับนพพลละครพลเดาถูกยิงไม่ดีด้วยครับลูกนี้ณัฐพลทัพถนน โอ้โห
นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรนะครับที่นับถือครับโอ้โห
โอ้โหมากัน มากันให้หมดเลยครับ
สวดกันทั้งสนามครับ
ธีรยุทธ์อาธีรยุทธ์ยิงข้ามคานครับ โอ้โห ธีรยุทธ์งามละไม้ คนสำคัญคนสุดท้ายเลยครับ แกยิงเต็มข้อข้ามคานเลยครับ ดูครับวิ่งมาหวดลูกนี้ โอ้โห พลาดแบบแล้วเจ้าตัวกระโดดเสียใจเลยครับ โอ้โหพลาดแบบเหลือเชื่อจริงๆครับ กองหน้าดาวรุ่งครับวรากรทองใบ
อายุเพียง สิบแปด ปีนะครับเป็นผู้เล่นอีกหนึ่งคนครับที่ทีมยืมมาจากชลบุรี
โอ้โหตื่นเต้นจริงๆครับ วรากรวิ่งมาแล้วเรียบร้อยครับยิงไปตรงกลางครับ ชนะแล้วครับขอนแก่นยูไนเต็ดครับในการดวลจุดโทษครับสี่ประตูต่อสาม ได้ตั๋วใบที่สามขึ้นไทยลีกฤดูกาลหน้าครับ โอ้โหขอนแก่นยูไนเต็ดครับเกมนี้พวกเขาเป็นรองตั้งแต่ ช่วงกลางของครึ่งหลังเลยครับตัวผู้เล่นเหลือน้อยกว่า โอ้โหแล้วยันเสมอได้ยันร้อยยี่สิบนาทีแล้วมาเอาชนะในช่วงการดวลจุดโทษคนสุดท้ายเลยครับ แม่ปีนี้เป็นปีที่น่าผิดหวังของพวกเขาครับต้องอยู่ไทยลีกสองในฤดูกาลหน้าอีกหนึ่งปีครับ